เออ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี
เข้าทางเข้าทาง
สายจดวันทัวร์ครับ วันนี้นะครับเราจะมาบุกนะครับ หลังบ้าน ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับครับอาจารย์ปะคอใหญ่ครับครับ มาเบิกสาธิตครับวันนี้สาธิต สีใส่ สีใส่สุดเพชรยำยำหยาบกันเวทีสาวหน่อยครับวันนี้ครับมาเบิกนะครับเรื่องกองจ้องครับวันนี้
เข้าตีเข้าตี ไข่ฉายาพระเอกไม่ว่าจะไหน
เอามาจะได้อาจารย์ครับมาเบิ้ง สายา
พระเอกใช้ โอ้ยบอกมาได้ โอ้มาขาทีรีว่ะ เออ
พระเอกกองจ้องนี่นะกองจ้องกองจ้อง
กองจ้องเลย
พระเอกชายซี่สาธิตใจต่ำครับ
เอา เอาตามนั้นตัว
ไปโอ้เผาโรงงานมาอยู่นี่ สาด
เอา
เอาไปเข้าไป
นิมนต์ครับเอาโมเมนต์ เอาเข้าไปไปนี่
แต่งตัวเลยมั้ง
เออแต่งตัวเลย
จะขึ้นจะทุ่มที่ทุ่มเลยบ่ แต่งตัวกันประมาณสองชั่วโมงนะครับ
สาธิตกำลังแต่งตัว
พูดอะไร
เจ้าคิวซู
เออเดี๋ยวน้องสมน้องสมที่จัดการแต่งหน้า เอา
แต่งหน้าพ่อมบ่
แม่ แต่ เวลาแต่งหน้านี่ต้องอยู่ที่ซื้อได้
ยังอยู่คนนั้นหายเลย
เอาหน้าเลยวะ
เอาคิวสะพานเป็ดมาลำแปบหลอด
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
แต่งหน้าพ่อ
จวดจัดฟาดบึ้ม
โอ้ยอย่างนั้น
สิออกมาสภาพไหนครับ ค่อยเบิ้ง เออ
เอาไปไม่เคยเห็นก็เห็นหมดเลยนะครับสาธิตใจดำใจสุดมาลำขึ้นห้าง
เดี๋ยว ต้มซุปกัน ถอดกางเกง แต่งหน้าต้องถอดกางเกงดิ
นี่
เอา
ก็จะมาถอด
เดี๋ยวก่อนมาสั่น
ใส่มาหมาเนี่ยก็แห้งแล้วใส่เก่งมัน
ซื่อๆตัว
คนแต่งหน้าอย่าแต่งเลยอายุสูงกว่าคน
จ้องไปกองจ้องอย่างนี้พี่
สาว สาวแต่งหน้าให้บ้าน ว่าใจมันขนาดนี้
เอ้ยน้องสาวกูได้เพื่อนน้องสาวกูได้
น้องสาวสาธิตน้องสาว
เอาเอาเดี๋ยว ไอ้กูแต่งแบบนี้กูก็แต่งกันไหม แต่งไปกันได้ปะ
พี่น้องครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับสาธิตใจจำนะครับ ใส่ชุดบอลขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลองเกิดก็ลองเกิด
สุดยอดดีว่ะ ว้าเบิกเบิกเกือบเบิกเกือบเกือบไอ้สาธิตใส่มาดิ
ใส่ใส่เบิ้งดู พอดีพอดีเพื่อน
มันเป็นแต่ยัง
พอดีเลย
ตาเลย เจ็บจังจับขึ้นเออ
สิหน่อย
มันสูงสูงมากเลย
ก็ว่า
ใส่ไหนยิ้มไม่ไม่
ของขาจะ
เออเอาคุยกัน
กูไม่กูไม่เออกูนะ
เอาเอา
กูนี่มัน ไหวหรอก
อะไรอยู่ไหน
ปีนเผาลงจัดสองหมดเลยนะ
ลืมลืม เอาตัวนี้ตัวนี้
เราเราผ้าสมหัวเนี่ย
มึงอย่าหัวจิล่ะติดกาจะขึ้น ก็เล่นเพื่อนมึงกับหัวละ จะมาเสาทำไมดูเอา
แล้วเรา ใส่สูทเหลืองกันเนี่ยแต่งหน้าแล้ว
แต่งกัน
ถามเบิ่งครับ พระเอกกองจองนะครับสาธิตไตต่ำเรา ส่งมาเป็นแบบไหนนะครับเนาะเนี่ยไทยเบิ่งอีกครับเป็นแต่งตัวเดียวมาแล้วนะครับพี่น้องครับโอ้ยพระเอกดาวไล่กู นี่แน่นอนเดี๋ยววะ ถ้าเขาลิปสติก โอ้เจ๋วเจ๋ว นี่เราเขาเขาแต่งหน้ากันมาเนี่ย มากูงานเขาแต่งหน้าไหม จะพ่อมันคัก อ่ารอครับรอรอรอครับแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะใส่สูทเนาะ แล้วเกิดเวทีกูครับ เออก็พอแล้วเอา อาจารย์ ขอจะสองพันรับเลยเด้อ นี่ว่าสองพันรับเนาะ
เราอยู่ต่อมาเจอ
สองมาใจวะ เดี๋ยว ครับต่อไปรับชม สาธิตแต่งหน้าเนี่ย
โอ้เด็กส่ง
แน่นอนแต่ว่า
ส่งทำงานนี่ก่อน
รออยู่อ่ะ
ฮะ
รออยู่
ไม่รอแล้วเนาะ เดี๋ยวถามบางคลิปหล่นแล้วโลกคลิปมือ เฮ้ยอย่าล้างนานเด้อนี่ป่ะมือนะซ่องนี่เด้อ เออมือจะไปถ่ายคลิปตอนตื่นขึ้นมา เอกกู นี่สั่งครับซ่อมซ่อมซ่อมนี่ เดี๋ยว มาทาน เอกกู อาละบานเลย
จับคอแล้ว
ใส่เข้าไปแล้วบานเนี่ย
จับคอ
สุดนี่นักก็เรียกครับนี่ครับ
จับไว้ทุกคนมัน
นักเตือบอยู่ทั้งหัวทั้งสุดนี่ครับ
เอ้า แง่กูดิ ขึ้นเห็นไหม
โอ้ยมีนะรังเป็นลูกพี่น้อง
ถึงใจกันแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบครับตอนนี้เร่งๆครับตอนนี้ นะ เอ๊ะบ้านเนี่ย
หัวหัววัดก็วัดเถอะเข็มก็เข็มเด้อ
อ่า
ปวดข้อวะ
พระเอกพระเอกสร้างหน่อยเป็นแพง สาธิตจะมาขาดแล้วเจ้าพ่อมาเนี่ย
มีหนาววันนี้
สาธิตจะมาขาพระเอกสร้างหน่อยเป็นแพงเจ้าพ่อเลยเนี่ย
เต็มยศครับมือเลยครับรับรอง ความหล่อเสียปูหายเลย เจอเจอสายสีใส่ชุดเพชรอ่ะ
เออถอดก่อนถอดอะไรวะ
อันนี้กลายไปในโทษ เก็บในกายไปคนหนึ่ง
เก็บไว้เก็บไว้ฮะคุณให้คนเก็บไว้ ครับ อันนี้อันนี้
นี่อ่ะ นี่อ่ะ ป้าดทำไมรอจังวะ แม่บาดนี้ อ่าพระเอกเราไหลกู เพราะพระเอกเราลูกมุ่งสู่เมนครับสาธิตตายต่ำ
ได้ไหมเหรอไม่ใช่ได้สี่กันมา
อาจารย์ดีเลยวะ
เห็นไม่นอกสิ
หักเหรอวะโอ้ปันปัน
มาแล้วแล้วแล้ว
มาอาทิตย์มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว
ดวนดวนดวน
แล้วกันเพื่อนว่าบอกกันนั่งสิ
นั่งเฉยเดี๋ยว
อันนี้ขึ้นรถเอาสาวคุณ
นี่บานนี่ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปชม
ผมไปเลยพี่พ่อ
เดี๋ยวเราไปชมไปชมหน้าเวที อ่าไปชมหน้าเวทีครับมาเนี่ยสาธิต อาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ขวามึงเอาใส่ เอา
เอาสมบัติ เอาบังประโอนอันนี้กุ๊บกุ๊บโอ้ยสำหรับน้ำเพชร
เนี่ย
ไอ้คิดไปเนี่ย
รอเลยวะ แหมขอดรอเลยวะ แหมวัดซ้อมลามซ้อมลามน้ำเพชรกับชิดซ้ายครับ
ไปบ้าน
ไปมาแบกไป
มึงอย่าแม็กโก้เนี่ยมึงอย่าโยก
แบกไปมาแบกไป ไปแล้วพระเอกครับขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องครับ ไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายเข้าไปเกียรตินะครับ เอ๊ะรอคนดูเว้ย
พระเอกกูเดี๋ยวยำๆเลยครับพี่น้องเบิ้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 งเลย เดี๋ยวยำๆเลยบ้านนี้อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ้งหน้าเวทีนะครับเด้อ เบิ้งหน้าเวทีครับ
สิมาให้กูว่าที่ไหนให้กูทวงนี้ จักหนาได้ยิ้มจักหนาได้เอ๋เว้ย เออจะได้เจ้าคนป่วยเก่งมาเป็นพระเอก จีบ่มหนาวก็ละหึ พนักงาน
เอาพระเอกขึ้นไปพ่อเอาพระเอกขึ้นไปโอ๊ย
เอาเอาเอาพระเอกขึ้นมา
เบิดซ้ำนี่สิพระเอกอ่ะ
เบิร์ดสักนี่ถึงพระเอก
อันนี้คนแรกคนแรกพระเอกคนแรก
โอ้ยเอาผู้สองออกมาแพ้
โอ้เอาเห็นแล้วพอยกก็แล้วพอยกมาเอาพวงอะไร
มา
โอ้
ทำได้รับก็ได้เงินแล้วแม่
ได้กูได้กูกับบ่เงินดอกกูยังใช้เดียวกันละให้กัน
ยิ้มงามๆยิ้มงามๆนี่หันหันหน้าไปทางเวทียิ้มงามๆ
เดี๋ยววะ
มันที่สวดงานสิมาว่ากันมากัน
เจ๊ เอาจังสิ
ลีลา
นางฟังมาแล้วเอาให้เราล่ำจักก่อนมันก็นะ
เดี๋ยวสิว่าให้ฟัง
เนี่ย
มือนี้กูว่าดีอสมไปหยอดไส้อันเดียวแล้วกินอันเดียวยุ่งหนีเบิด
เอาล่ำกันระบาด
อย่าล่ำล่ำจะก่อนดูพระเอกอ้าวที่ก่อน
กูว่าตอบ ไม่มาเนาะกูว่าตอบไปมาใส่มันกันมาโดน
ล่ำล่ำพระเอกล่ำล่ำพระเอกคนแรกพระเอกคนแรกพระเอกนี่อีก
มึงจะจองกูดิ
ไอ้
ยายถอดตะบอยมึงกับปวดลูกหนา โอ้ยอย่ามาโอ้ย
ไปฟังมึงจะมาเกือบผ่าเทศแถว มาไหมกระดู
มาไหม
เอานี่มียี่สิบบาทเนี่ยเอา
โอ้ย
สงสัยมากคอยหยิบปากเด็ปากใส่คอย
ไอ้ ผู้สาวเอ้ย
โอ้ใจใจเอาละเอาละเข้าไปบอกเอาเอาละ
เอาบางสีจบก็ได้
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ย ปกติพระเอก
โอ้ยจะจะเป็นคณะคอยไหนก็ได้พระเอก
มีอ่อนก็ดีวะ
นี่นี่เอาพระเอกก็เอาพระเอกคนแรกไปนั่งก่อนเอาพระเอกคนต่อไปออกมาพระเอกพระเอกคนต่อไป
ไปกับเจ้าพี่ ไปกับเจ้าพี่จะช่วยจะดีไม่สำคัญ เห็นหน้าเธอทุกวันแต่เป็นวัน โอ้ย ที่จะได้ แต่ไม่มีโตไม่ไปเจอกับมันกับเธอไม่ทันแต่เดินมาย่างไปย่างมา มึงฝากไปหาพ่อมึงตี อุ้ยถ้าจะได้กูที่ร่ำท่านกันกูที่ว่าได้ขี้ขี้ดินร่ำมึงตี โอ้ยกูจะแตกเข่าละมดมือมดเว้น กินเข่าโม่รู้ว่ากันในห้างวันเท่าไหร่ บอกเพียกไปยุหันกับเพียก หัวย้อนมึงขึ้นมาบอกเขาเนี่ย แค่นี้รักดีนี่เสียมากพระเอกเบิด บอกมากวันเป็นแนวไหน ไปได้ละ
ไปนั่งใกล้พระเอกไปเร็วๆพระเอกออกมาแล้วไปนั่ง กูอยากมันสิงกู
อันนั้นพระร่อง อันนั้นพระเอกร่องอันนี้พระเอกไง
ได้แล้ว
เอาเสียงมันหวานไล่ลอง นี่คือพี่แหลมทอง พวกพี่น้องจำได้ บ่ โอ้ยผู้ใจจดใจจอของที่พ่อที่ได้แหลมทองน้อยไปผู้เดินผู้ฟังเอ้ย อาแม่ นี่ก็พระดอกฮอดนี่ เข้าได้ละ เขาวงการตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเสียงอีสานผู้จัดการเศร้าคณะและห้าหอมพร้อมเดียง แต่เสียงเสียงบ่ท่านลุงแต่ค่าโตบ่ท่านสูงจนพุ่งบ่มีเสือ พวก พี่น้องเคยคือพวกแฟนๆเคยยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม พี่แหลมทองยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนแฟนจงถามหาความเมตตาของแฟนแฟน ต่างแดนยังไหลลน ในกระมวลยังปืมบอกขอลืมพระคุณ ทาน มาเสนอผลงานมาประสานให้พี่น้องแหลมทองพร้อมขอบพระคุณ โอ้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  พรในอันประเสริฐพรในอันเลิศจงเป็นของผู้ฟัง ข้าน้อยเองนะว่าข้าวปีนทอง
กินทอง
ปีนทองของเขาอันนี้มันปีนทอง ขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจ ขอบพระคุณ ท่านผู้ชม ให้ผมว่าเป็น ที่แต่ดังนี้ทำไมไม่มี แบงค์ร้อย กรุณาให้เยอะจะหน่อย เล็กน้อยจะคอยจากผม เอาละ ทำนี่กับพ่อเลยค้ากระเป๋าแล้วล่ะ
ค่ากล้วย
อะ
ไอ้ค่ากล้วย
ค่ากล้วยเขา มาขายดอกกล้วยเขาก็จะ พอกระตุ้มตักบาดเงี้ยเขาล้มเขาตาย
เงี้ยผู้ใดหล่นผู้ใดตาย
เอาเงี้ยแม่มึงเดียว พอหาสักแผล
อันอันอันก็แว่ๆอยู่เป็นผู้ใดนี่ค่ะ
เขาก็พระเอกว่า
อืม นี่ยังก่อน
อันนั้นพระเอกว่าให้มาก่อน
กูเดี๋ยวคนไปกูก็มาสวมแค่คนพระเอกอะไรกูต้องขายกู
ย่าหัวหลายเด็กน้อยสิให้
เจ็บเจี๊ยเอเล่อยู่ท่านน่ะท่านนี่เขาจะว่ามีอย่างซักอยู่ละสัก
เจ๊ ว่าแต่จะเป็นมาก็ยิ้มเดี๋ยวขอหมายเลขบัญชีในสิโอนให้จักสิบห้าบาท
นี่แหละเขาเรียกว่าร้อยยิ้มฟ้าขาด ยิ้มจากอีสีข้อหูคุณ
ตาติดใจ
อันเผาไปไหนกับปัจจุบันคือฟองแรงไม่หนังกับน้ำลูกน้ำหลาน
มันก็มาตัวก็มาพ่อได้ใส่ได้สวยแล้ว
เลยอายุหลายไปไหนเดียวปีเนี่ย
เอาที่เจ็ด
มาหาตัวทีตัวน้องหายเป็นว่าสิบเจ็ดสิบเอ็ดว่าท่าน
เอาไปที่ซื้อเลขนี่ได้เหรอ
เงินเดือนก็ได้เพราะแห้งเลย
ไม่ แต่ว่าธรรมดาตามอายุมันก็ได้เจ็ดร้อยแล้วแต่ว่าเนี่ย เจ็ดร้อยมาหาที่หาเดือนแต่ว่าไปรับนี่จะเสีย
อย่างที่สิบไปนะ
ผมพ่อนักศึกษาออกมาอาบาดเลย
ฮะอะไรเกี่ยวอะไรนะสุภาพ
แก้ว เอานึกว่าใครแก้ว มาอยู่นี่ได้ยังไงเธอพี่ตามหาเธอแทบไม่เป็นดินเลย
พี่ท้อง
เออใช่ใช่
เรียกผู้ซอยไปได้
โอ้ยพี่พี่ท้องมาหาแกอีติไปคะ
แกน เอาคุยกับแม่ได้ยังเรื่องของเราเพคะ
นั่งเลย จากหมอลำจะไหนกระบาเกี่ยว
แม่ไปคะ
เออแม่รู้แล้ว
เอาก็อยู่ไก่สีมหาโพธิ์อยู่เสด็จแม่
แม่รู้แล้วแก้วว่าต้องเบาอย่างลูก
เสด็จแม่
แม่รู้แล้วกันยังไง
โอ้ย มาตั้งแก้วเราไม่ได้เป็นยังไปคะเสด็จแม่ เรื่องนี้แก้วหาใครของพิเศษในมือไปคะ เพื่อเป็นของมงคลเอาไปเดินกันหาพ่อ เริ่มไปแล้วไปเริ่มแม่ถือแก้วหรือเปล่าอีกคนนั้นก็ซะเสด็จแม่จะมีแก้วจะนั่งกับพี่ทองนะไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แม่ให้ออกมาแล้วขนาดนี้เขาแห้งแต่ตัวแปลกมึงสุดกูรอดมึงใส่ใจมึงจากนี้ที่เดือดร้อนขึ้นมา ยังนี่หนามาก้อนขมักสัญญากับสิแตงน้ำก็บอกปิงทอง เด็กเล็กนะ ผม
แม่แม่
มึงใส่ไม่ได้อายบ้านจากอายเนี่ยคนแท้ ฮะสมมติการจะกระโหลกจะโหลกมึงมาแกอีกทีขา
ทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจากัน อะไรนะ นี่ใคร
แก้ว
ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้อย่าให้ อย่าให้ ผู้ฟังอยากไล่เสาเสานิดนิด เนียดอย่าให้ เงียบเงียบได้ยินไหม โอ้ยโอ้ยแล้วเราอีก
โมโหอยู่ ป๊าบเลย
เออ
อุ้ยหมอลำเจ้ากระลำดีก็ละเนาะ
วายพระเอกคณะนี้นางเอกคณะนี้กินฮอดโอวัลติน เอาพระเอกทางนี้ก็จะซักดูไหล
เมื่อไหร่จะพาเขาไปรับยา
ฮะไก่ฮอดมือละละยาเบิดแล้ว
เจ๊
เออ
เอาจังสี่สักอันเนี่ย
เอาตั้งไหน
พวกข่อยอยากสู้คนอบตไหม
อยากสู้ขวัญอบตไหม
นี่เจ๊พวกนั้นได้อบตบอกว่าเนี่ย
นี่หมอลำจะอยู่นี่หมอสูตรจะอยู่ด้านข่อย
เอามีหมอสูตร
เอาเพิ่มไปสูตรขวัญให้เพิ่นฟังเร็วๆถ้า
โอ้ยอยากได้หมอสูตรกับบอก เอาเดี๋ยวสิสูตรให้ฟังสูตรให้ฟังกระจากเลยมัน
สู้ให้สาธิตตายตามนั่นแน่นี่
สีสีมือดีแม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตะโศกในผู้อกตื่นก็สารแม่มันตื่นหมดส่งเขาตรงตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเห่าตื่นลิงโท
อะไร
เมื่อกี้นี่ว่าอะไรนะตื่นอะไรนะ
หมาเท่าตื่นลิงโท
ทำไมไม่ว่าหมาเท่าแม่นตื่น
ตายพ่อกูบอกว่าจะวนวนเวียนจะกับลิง
คุณคุณได้ไหนได้หมอลำเสีย
เอากีฬาสัตว์กีฬาสัตว์ ลาแลลาลาแลลา
ส่งมอบความสุขกันต่อในช่วงนี้มอบหน้าที่ให้กับพี่ยศพลบุญยโส รับใช้